ท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ของสังคมโลกในทุกด้าน ส่งผลต่อการบริหารจัดการในทุกระดับ ก่อให้เกิดทั้งโอกาส อุปสรรค และภัยคุกคามต่อการพัฒนาองค์การ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้กำหนดแนวทางในการเสริมสร้างพัฒนาการของคณะมาอย่างต่อเนื่อง โดยอาศัยสมรรถนะองค์การที่เข้มแข็ง เพื่อลดข้อจำกัดที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติงาน และนำสภาพความเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ มาเป็นโอกาสในการส่งเสริมการดำเนินงานตามภารกิจของคณะ โดยเน้นย้ำเรื่องคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยกำหนดพันธกิจของคณะไว้ 6 ด้านอันได้แก่ ด้านการจัดการการศึกษา ด้านการวิจัย ด้านการบริการวิชาการแก่สังคม ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ด้านการบริหารจัดการ และด้านการประกันคุณภาพ ทั้งนี้ได้กำหนดยุทธศาสตร์ให้ครอบคลุมทุกพันธกิจ ทั้งมิติด้านการพัฒนาองค์การ ด้านประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ด้านคุณภาพการให้บริการ และด้านประสิทธิผลตามพันธกิจ คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมและเพิ่มพูนศักยภาพของบุคลากรในองค์การอย่างสม่ำเสมอ ด้วยเล็งเห็นว่า คือปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญในการสร้างความก้าวหน้าและการพัฒนาองค์การ โดยการสนับสนุนให้บุคลากรมีโอกาสเข้ารับการฝึกอบรม ศึกษาดูงาน การมีโอกาสในการศึกษาต่อ ตลอดจนการสนับสนุนงบประมาณด้านการวิจัย และวางแนวทางในการส่งเสริมความก้าวหน้าในสายงานของบุคลากร พร้อมทั้งปลูกฝังวัฒนธรรมองค์การด้านความสามัคคี มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นอกจากนี้ยังดำเนินการจัดทำแผนการจัดการความรู้ในองค์การอย่างเป็นระบบ เพื่อเสริมสร้าง แบ่งปัน แลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างบุคลากรในองค์การ นักศึกษา และประชาชนทั่วไป โดยมีศูนย์ศึกษาเอเชียอาคเนย์ ศูนย์ศึกษาเอเชียตะวันออก ศูนย์ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ทำหน้าที่ด้านการจัดการความรู้อย่างต่อเนื่อง พัฒนาการของวิทยาการสมัยใหม่ ตลอดจนความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร เป็นปัจจัยให้คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง วางแผนการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการปรับปรุงระบบการบริหารจัดการ การเรียนการสอน และเตรียมความพร้อมเพื่อสนับสนุนการเป็นรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์
One Country Two Systems.
โดยได้ริเริ่มให้คณะกรรมการประจำคณะ จัดประชุมโดยไม่ใช้กระดาษ และจัดทำ e-Office โดยไม่ต้องใช้เอกสาร หรือการเวียนหนังสือราชการ และจัดทำเว็บไซต์ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลและบูรณาการหน่วยงานต่างๆ เพื่อสร้างเครือข่ายข้อมูลที่มีมาตรฐานในการจัดการข้อมูลสารสนเทศสำหรับอนาคต และเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการและสอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาลในการกำกับดูแลตนเองที่ดี เพื่อความศรัทธาเชื่อมั่นจากภายนอก จึงส่งเสริมให้จัดทำระบบการควบคุมภายใน โดยจัดให้มีคณะกรรมการที่ปรึกษาภาคประชาชน เพื่อความโปร่งใสในการปฏิบัติงาน มีการบริหารจัดการความเสี่ยง รวมทั้งสนับสนุนการจัดทำกิจกรรมที่สะท้อนถึงความรับผิดชอบต่อสังคม การดำเนินงานตามกลไกการประกันคุณภาพการศึกษาของคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงอย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงการให้ความสำคัญในการส่งเสริม พัฒนา และยกระดับคุณภาพการให้บริการ เพื่อเสริมสร้างความพึงพอใจของนักศึกษา โดยเน้นให้นักศึกษาเป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติงาน มีการรับฟังความคิดเห็น การตอบสนองความต้องการ และแก้ไขปัญหาต่างๆสำหรับนักศึกษาที่มีปัญหา ดังจะเห็นได้จากการจัดตั้งกล่องรับฟังความคิดเห็นของนักศึกษาที่มีต่อการให้บริการของคณะ การจัดระบบอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเรียนการสอน และการจัดทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรี ทั้งยังได้สนับสนุนการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการให้บริการนักศึกษา เช่น การให้บริการของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ การประกาศผลการสอบทางเว็บไซต์ การตอบปัญหานักศึกษาผ่านทางเว็บไซต์ของคณะ และการตรวจผลงานของนักศึกษาผ่านทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ การดำเนินงานเพื่อให้บรรลุตามพันธกิจทั้ง 6 ได้ถูกนำมากำหนดเป็นวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานของคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ให้มีความสอดคล้องกับแผนบริหารราชการของมหาวิทยาลัย และจัดทำเป็นแผนงานและโครงการที่เป็นระบบครบวงจร ในพันธกิจด้านการจัดการศึกษา เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ คู่คุณภาพและคุณธรรม ได้จัดทำและพัฒนาหลักสูตรให้ได้มาตรฐาน มีความหลากหลายทั้งในระดับปริญญาตรี และระดับบัณฑิตศึกษา พันธกิจด้านการวิจัย คณาจารย์และบุคลากรได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมศักยภาพด้านการวิจัย สามารถเผยแพร่ความรู้และผลงานได้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งมีการจัดทำวารสาร กระแสอาคเนย์และรัฐศาสตร์นิพนธ์ เพื่อเป็นแหล่งสำหรับการเผยแพร่ผลงานของคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาในทุกระดับ พันธกิจด้านการบริการวิชาการสังคม ในการให้บริการวิชาการแก่สังคมและชุมชน เป็นพันธกิจที่คณะรัฐศาสตร์ได้ให้ความสำคัญไม่น้อยกว่าพันธกิจอื่นๆ เช่น การร่วมมือกับองค์กรปกครองท้องถิ่นในจังหวัดกระบี่ จัดทำโครงการสำรวจความพึงพอใจของประชาชนที่มีต่อการให้บริการของหน่วยงานต่างๆ ในระดับท้องถิ่นของจังหวัดกระบี่ การจัดกิจกรรมทางวิชาการเพื่อชุมชนของศูนย์ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น พันธกิจด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ได้จัดให้มีโครงการอย่างต่อเนื่อง และเปิดโอกาสให้นักศึกษาและประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ เพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่อย่างยั่งยืน พันธกิจด้านการบริหารจัดการ ระบบบริหารจัดการได้มีการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ไขข้อบกพร่อง ลดความเสี่ยงในการดำเนินงาน และเสริมสร้างสมรรถนะหลักที่จำเป็นสำหรับบุคลากร ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล พันธกิจด้านการประกันคุณภาพ จะเห็นได้จากการที่คณะรัฐศาสตร์ได้รับรางวัลพัฒนาการด้านการประกันคุณภาพการศึกษา ในกลุ่มคณะและสถาบันที่จัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยรามคำแหง 3 ปีการศึกษาติดต่อกัน ความสำเร็จในการดำเนินงานในมิติต่างๆ ตามพันธกิจของคณะรัฐศาสตร์ ด้วยการมีวัฒนธรรมองค์การที่มีความร่วมมือร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รวมถึงพัฒนาการความพร้อมด้านอาคารสถานที่ จึงเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับการพัฒนาคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ให้ก้าวหน้าต่อไป เป็นแหล่งการศึกษาเรียนรู้ด้านรัฐศาสตร์ที่มีคุณภาพ และชื่อเสียงชั้นนำแห่งหนึ่งของประเทศ ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นพลวัต